Hey there สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาต่อยอดจากคลิปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เราพูดกันคำว่า nosy ใช่ไหมคะ nosy เนี่ยเป็นคำ adjective เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าสอดรู้สอดเห็นจุนจ้านสาระแนนะคะ ถ้าเราจะอยากจะบอกเพื่อนว่า เฮ้ยแกอย่าไปเผือกเรื่องชาวบ้านเขาอย่าไปยุ่งเรื่องเขาเงี้ยเราก็พูดว่า don't be so nosy หรือว่า don't be too nosy นะคะ หรือไม่ก็ you are so nosy นะคะยังเป็นทางการหน่อยก็คือ it's none of your business นะคะ นี่เมื่อวานที่เราคุยกันนะคะ ทีนี้วันนี้เรามาต่อยอดกันวันนี้เรามาฝึกออกเสียงตัว Z นะคะ ตัว Z นะคะ ในภาษาอังกฤษจะไม่มีตัว Z นะคะ twenty-six letters นะคะ จะเป็นตัว Z เวลาเขาร้องเพลง A B C ให้เด็กๆฟังที่นี่นะคะ ก็จะเป็น A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time won't you sing with me? เย้ วันนี้แถมเพลงให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์รัวๆๆๆเลยนะคะ ทีนี้วันนี้คำว่า Z นะคะ เวลาเราออกเสียงเนี่ยก็คือเอาฟันบนกับฟันล่างเนี่ยมากระทบกันเหมือนเรากัดฟันนะคะ Z แล้วก็ใช้ลิ้นเนี่ยดันมาให้แตะที่ที่ฟันนะคะด้านใน แล้วก็ออกเสียง Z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 ebra ก็คือม้าลายใช่ไหมคะ Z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 ero ก็คือเลขศูนย์นะคะ Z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 oo ก็คือสวนสัตว์นะคะ จะไม่ออกเสียงตัว Z เราจะไม่มีตัว Z นะคะ จะไม่ X Y Z เชยละไม่เอานะคะ out out นะคะ X Y Z นะคะ ตัว Z Zoom นะคะ Zoom เข้า Zoom ออกนะคะ เพราะฉะนั้นลองไปฝึกกันดูนะคะ วันนี้ตัว Z นะคะ ใช้ฟันบนกับฟันล่างเอามากระทบกันกัดกันนะคะ แล้วก็ใช้ลิ้นเนี่ยให้มาแตะที่ที่ฟันนะคะ แล้วก็ออกเสียง Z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  นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ลองไปฝึกกันนะคะ บายค่ะ Bye guys.